บทที่ห้า ถ้าอย่างนั้นสุดแล้วแต่ฮันนี่ แต่ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรมามากมาย แสนสวงคล้อยตาม แต่ก็มีข้อแม้ ว่าแต่คุณแม่กับพี่ใหญ่ชอบทานอะไรบ้าง สวงพอจะบอกฮันนี่ได้ไหมคะ เลียบเคียงถาม ผมว่าแล้วแต่ความพอใจและความเห็นของฮันนี่ดีกว่า แหม สวงไม่ทราบเลยเหรอคะ ว่าคุณแม่กับพี่ใหญ่ชอบทานอะไรเป็นเป็นพิเศษ ถามเป็นเชิงต่อว่า ผมไม่ได้อยู่เมืองไทยสลายปี ก็เลยชักลืมๆ แสนสวงคงเลี่ยงไม่ยอมตอบ ด้วยเกรงว่าคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโต จะเข้าใจผิดคิดว่า เขาบอกให้มาลาตีประจบเอาใจ เขาต้องการให้เข้าใจว่ามันเป็นน้ำใจของมาลาตีเอง ตกลงฮันนี่จะลองถามพี่กลางดูก็ได้ค่ะ พูดอย่างงอนๆ อย่างนั้นก็ได้ พี่กลางคงจะพอรู้ แสนสวงคล้อยตาม ว่าแต่เมื่อไหร่เราจะได้พบกันล่ะคะ คราวนี้พูดเสียงเปลี่ยนเป็นออดอ้อน ผมว่างเมื่อไหร่จะแวะไปเยี่ยมฮันนี่ บอกเสียงอ่อนโยน แล้วเมื่อไหร่สวงจะว่าง ฮันนี่คิดถึงสวง แต่สวงไม่เคยคิดถึงฮันนี่หรอก รู้ได้ยังไงว่าผมไม่คิดถึง แต่ตอนนี้ผมยุ่งกับการติดต่อเรื่องงาน จึงยังตอบไม่ได้ว่าจะว่างเมื่อไหร่ พอผมว่างผมจะไปเยี่ยมอย่างที่บอก พยายามไม่ให้เธอเสียน้ำใจ หมู่นี้เราไม่ได้ทานข้าว ดูหนัง ฟังเพลงด้วยกันเลย ต่อว่าไกลๆ ก็อย่างที่บอก ผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง พอกลับมาถึงบ้านก็ต้องการพักผ่อน รู้สึกรำคาญเล็กน้อย ที่มาลาตียังคงพูดเหมือนไม่เข้าใจเหตุผลของเขา และที่ฮันนี่โทรมาเป็นการรบกวนสวงหรือเปล่าคะ เปล่าครับ ปฏิเสธแล้วก็บอกไปเพื่อไม่ให้เธอน้อยใจ ผมตั้งใจว่าพอคุยกับเพื่อนเสร็จก็จะโทรไปหาฮันนี่ แต่บังเอิญฮันนี่โทรมาหาผมซะก่อน ฮันนี่ใจร้อนอยากมากราบคุณแม่กับพี่ใหญ่ค่ะ จะโทรมาตอนค่ำก็เกรงว่าจะกำลังทานข้าวอยู่ และนี่พี่กลางอยู่หรือเปล่าคะ ถามไปถึงชื่นสวง พี่กลางออกไปงานวันเกิดเพื่อนตั้งแต่เย็น สงสัยว่าจะกลับคงดึกหน่อย เพื่อนพี่กลางคนนี้พี่รีน่าของฮันนี่คงไม่รู้จัก หากรู้จักคงไปด้วยกันแล้ว คงอย่างนั้นกระมัง มาลาตีคงชวนแสนสวงสนทนาโน่นนี่อีกครู่ใหญ่ จึงได้ยุติการสนทนา เมื่อการสนทนากับมาลาตีแล้ว แสนสวงก็เข้าไปยังห้องนั่งเล่น ซึ่งก็พบคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตกำลังสนทนาอยู่ด้วยกันด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ผมคุยด้วยคนได้ไหมครับ แสนสวงเดินเข้ามาเดินยิ้มเข้ามาพร้อมกับร้องถาม ได้จ้ะ เพราะกำลังต้องการคนปรึกษาอยู่ จะให้เด็กไปตามมาแล้ว แต่ได้รับรายงานว่าคุณเล็กกำลังคุยอยู่กับแฟน ก็เลยบอกว่า งั้นปล่อยให้คุยตามสบายเถิด พี่สาวเป็นผู้ตอบ คุณแม่กับพี่ใหญ่มีอะไรจะปรึกษาผมครับ ทรุดตัวลงนั่งแล้วจึงถามอย่างสนใจ แม่กับใหญ่กำลังพูดกันถึงเรื่องแต่งการแต่ง ถึงเรื่องงานแซยิดของแม่ แม่บอกว่าเสียดายที่ไม่มีลูกหลานที่จะรำอวยพรให้อย่างคนอื่น ใหญ่แนะนำให้จ้างคนมารำอย่างพวกศิษย์ของครูพิสมัย ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกหลานก็ได้ เพราะลูกสาวก็แก่เกินแกงแล้ว รุ่นหลานๆก็ไม่มี ก็ดีเหมือนกันนี่ครับ ถ้าคุณแม่ต้องการเช่นนั้น แสนสวงเห็นด้วย แหม คุณแม่ว่าลูกสาวแก่เกินแกงนี่ ใหญ่ฟังแล้วรู้สึกแก่เกินไปอีกเยอะเชียวเลยค่ะ ลูกสาวพูดยิ้มยิ้ม มีอะไรบางอย่างที่เธอกับคุณหญิงมารดายังไม่ได้เปิดเผยให้แสนสวงล่วงรู้ ความจริงพี่ใหญ่ยังไม่เห็นแก่สักหน่อย น้องชายท้วง มองพี่สาวคนโตอย่างชื่นชม ถ้าเขารู้ว่าเท่าที่พี่สาวคนโตของเขาพยายามเก็บตัวเงียบอยู่กับบ้าน ไม่ค่อยออกสังคมอย่างพี่สาวคนรอง ก็เนื่องมาจากร้อยเอกชยาคู่มั่นเธอเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ จากนั้นเธอก็เก็บตัวไม่ยอมเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนใดก้าวเข้ามาในชีวิตอีก ขอบใจที่เล็กให้กำลังใจพี่ ผมพูดจริงๆนะครับ ยืนยันเสียงหนักแน่น พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเล็กนี่นา กลัวพี่ใหญ่จะหาว่าผมแกล้งพูดปลอบใจ ระหว่างพี่ใหญ่กับพี่กลาง ถ้าพี่กลางไม่แต่งตัว ยังไงยังไงก็สู้พี่ใหญ่ไม่ได้ พูดดีไป กลางได้ยินเข้าจะเกลียดขี้หน้าเล็ก ดีไม่ดีจะช่วยเหลือจะไม่ช่วยเหลือเรื่องฮันนี่ ตอนท้ายลงอย่างเสียงน้องชายเกี่ยวกับเรื่องมาลาตีอีกครั้ง เรื่องนั้นเรื่องเล็กครับ พอแน่ใจว่าฮันนี่ไปไหนไม่รอดแล้วล่ะสิ แกล้งเยา ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะผมทำตาม ที่คุณ เพราะผมทำตามที่คุณแม่กับพี่ใหญ่เคยเตือนต่างหากว่า ถ้าจะแต่งงานกับใครสักคน ควรจะศึกษาอุปนิสัยใจคอกันให้นานหน่อย ชี้แจงเสียงอ่อนโยน ลูกชายพูดอย่างนี้ คุณแม่ชื่นใจแย่ แม่ขอบใจเล็กเขาต่างหาก ที่ยังไงก็ช่วยจำด้วยก็แล้วกัน ไม่ว่าแม่ไม่ว่าอะไรหรอก ที่เล็กจะรักใคร ขอให้ดูให้นานหน่อยก็แล้วกัน เพื่อครอบครัวของเราจะได้ไม่มีปัญหาอย่างครอบครัวของคุณหญิงสงวนศรี ก่อนแต่งงานสะใภ้ก็ดูเรียบร้อยดี แต่พออยู่นานไปเห็นผัวหลง เลยแทบไม่เห็นหัวแม่ผัว คุณหญิงเลยต้องให้แยกไปเพราะทนไม่ไหว ทั้งที่มีลูกชายอยู่คนเดียวเหมือนแม่ นอกนั้นน้องๆเป็นผู้หญิงหมด คุณหญิงชื่นหทัยพูดถึงเพื่อนสนิทคนหนึ่งของท่าน กับพวกน้องสาวพี่สะใภ้ก็พยายามกดทุกคน ไม่ยอมใครก็ฟ้องผัวให้เล่นงานน้อง จนคุณป้าสงวนศรีท่านทนไม่ไหว ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด พรสวงเล่าเสริม ผมไม่มีวันให้มีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นหรอกครับ ใครรักผมก็ควรจะเคารพรักคุณแม่ ตลอดจนพี่ใหญ่กับพี่กลางด้วย แสนสวงพูดเหมือนให้สัญญาแก่คุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโต เนื่องจากวันนี้มีเรียนช่วงบ่าย ปัญญาจึงกลับบ้านเย็นกว่าปายาตและนายอำนาจ อ้าว โป้งกลับมาแล้วเหรอลูก ลุงตั้งใจว่าหากอีกสักครึ่งชั่วโมงยังไม่กลับมา จะไปรอรับที่ปากซอย เดินมืดๆค่ำๆคนเดียวมันไม่เหมาะ นายอาจจัดแจงบอกให้ล่วงรู้ถึงความห่วงใย ลุงอาจไม่ต้องห่วงโป้ง ในซอยนี้ไม่มีใครมาทำอะไรโป้งหรอกค่ะ เด็กสาวตอบ หลังจากยกมือไหว้นายอาจแล้ว กลับมาแล้วหรือ รีบไปอาบน้ำอาบท่าเถิด อย่ามัวอวดเก่งอยู่เลย เดี๋ยวจะได้กินข้าว ใครๆเขาคอยโป้งอยู่คนเดียว นางปริมออกมาบอก ปัญญายิ้มเก้อๆ ยกมือไหว้มา ยกมือไหว้มารดากับป้าที่เดินออกมาสมทบ สวัสดีค่ะ แม่ ป้า ต่อจากนั้นก็รีบบอกว่า โป้งไปอาบน้ำแล้วค่ะ พร้อมกับวิ่งขึ้นเดินไปอย่างรวดเร็ว คืนนั้นหลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว ปัญญาก็เตรียมจะแยกไปติวหนังสือให้น้องชาย แต่ก็ถูกมารดาถาม โป้งจะไปไหน จะไปช่วยติวภาษาไทยให้ป้างค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปก็ได้ แม่มีอะไรจะคุยด้วย มารดาบอก ปัญญามองมารดาตาแป๋ว พร้อมกับถามอย่างสนใจ มีเรื่องอะไรล่ะคะแม่ เมื่อวันนี้ตอนกลางวัน คุณใหญ่เธอมาหาแม่กับป้า มีอะไรเหรอคะ เมื่อเช้าโป้งไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับพวกที่บ้านบุษราคำนะคะ จัดแจงพูดขัดขึ้น คุณใหญ่เธอไม่ได้มาว่าอะไรโป้งหรอก เพราะเธอกับคุณหญิงน่ะ เอ็นดูโป้งมาก นางปริมรีบชี้แจง โดยมีนางปรางช่วยเสริม เรื่องที่คุณใหญ่มาน่ะเป็นเรื่องดี ไม่ใช่เรื่องร้าย เรื่องดี เรื่องอะไรคะ อีกสามเดือนที่บ้านบุษราคำจะจัดงานแซยิดให้คุณหญิงท่าน ถ้าไม่มีลูกหลานวัยรุ่นที่จะไปรำอวยพรให้ท่าน ท่านจึงอยากให้โป้งไปรำ โดยจะให้โป้งไปเรียนรำกับครูพิสมัย โป้งน่ะเหรอคะ ให้โป้งรำคงสวยตายล่ะ โป้งกลัวว่าจะไปทำให้งานของท่านกร่อยมากกว่า เด็กสาวเบิกตาโตพูดอย่างไม่เห็นด้วย แต่ป้ายังจำได้ เมื่อตอนโป้งเรียนอยู่มัธยมปลาย โรงเรียนมีงาน โป้งยังเล่นเป็นบุษบาตอนเสี่ยงเทียน ใครๆก็ชมกันทั้งนั้นว่า โป้งรำสวย จนตาลุงของโป้งหน้าบานจนกลับมาถึงบ้าน นางปรางพูดเป็นการส่งเสริมให้หลานสาวยอมรับแทนการปฏิเสธ นั่นมันตั้งสองปีมาแล้วนะคะป้า ทวงเบาๆ แต่ป้ากับแม่รู้ว่าโป้งต้องทำได้ ในเมื่อในหัวมีทางรำอยู่แล้ว ได้ครูเก่งๆมาสอนเพิ่มเติมให้อีก ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีเวลาอีกตั้งสามเดือนที่โป้งจะเรียนรำ คุณหญิงจะให้นายจรขับรถไปรับส่งโป้งตอนเรียน แล้วก็ให้โป้งเลือกเวลาเรียนเองที่ไม่ต้องยุ่งต่อการเรียนหนังสือของโป้ง เรียนแค่อาทิตย์ละสองสามวัน วันละสองชั่วโมง แม่อยากปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ลง ได้แต่บอกคุณใหญ่ไปว่าขอรอถามโป้งก่อน ในเมื่อคุณใหญ่อุตส่าห์มาเอง แล้วก็เรื่องเนี้ย คุณหญิงท่านให้เป็นความลับ วันงานท่านจะบอกให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ในตัวโป้ง แม่กับป้าอยากให้โป้งตอบรับท่านแทนการปฏิเสธใช่ไหมคะ และแม่ แม่แล้วก็ป้าไม่มีใครคิดจะบังคับใจโป้ง แต่ขอให้โป้งคิดถึงพระคุณของคุณหญิง ที่ท่านมีต่อครอบครัวของเรา รวมทั้งความเมตตาเอ็นดู ที่ท่านกับคุณใหญ่มอบให้แก่โป้งก็แล้วกัน นางพริมบอกลูกสาวเข้าใจเสียงอ่อนโยน ปัญญามองมารดากับป้า แล้วก็ถามเสียงแผ่ว แม่ ป้า ไม่คิดบ้างเหรอคะว่า ถ้าโป้งตอบรับท่านแล้วจะทำให้ใครๆคิดว่าพ่อโป้งหวังจะได้ทุนเรียนจากคุณหญิงท่าน ใครจะมาคิด ป้าถาม ก็ใครได้ล่ะคะ ที่ไม่ใช่คุณหญิงกับคุณใหญ่ นี่โป้งยังไม่หายเคืองคุณเล็กอีกหรือ ความจริงตัวเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรโป้ง ตัวคุณสี่ตาไม่ว่า แต่แฟนเขาอาจว่าก็ได้ค่ะ ถ้ารู้ความจริงเข้า โป้งจะไปกลัวอะไร ในเมื่อเงินของ ในเมื่อ ในเมื่อไม่ใช่เงินของผู้หญิงคนนั้น แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณหญิงท่านสักหน่อย ผู้เป็นป้าเน้นคำว่า กลัว โป้งไม่มีวันกลัวหรอกค่ะ เพียงแต่ไม่อยากให้คุณหญิงท่านเดือดร้อน หากวันงานยายงิ้วนั่นมาพูดอะไรขัดหูโป้ง เชิดหน้าบอกเสียงหนักแน่น แม่ว่าคงไม่กล้า ไม่แน่ค่ะ ถ้าถือว่าอีกหน่อยคุณเธอจะเป็นศรีสะใภ้ของบ้านบุษราคำ ในงาน ในงานอย่างนั้น ถ้ายายงิ้วของโป้งไปสร้างเรื่องขึ้น คะแนนเป็นตกแน่ คุณหญิงท่านไม่ชอบคนจุ้นจ้านอยู่แล้ว นางปริมพูดขึ้นอย่างมั่นใจ ยายงิ้วนั่นไม่ใช่ของโป้งหรอกค่ะ ของคุณสีตาท่านต่างหาก ประชดไปถึงแสนสวง เรื่องนั้นโป้งอย่าไปสนใจเลย คืนนี้นอนตัดสินใจก็แล้วกัน พรุ่งนี้โป้งเรียนช่วงเช้าไม่ใช่หรอ พอเลิกเรียนตอนกลับบ้านก็แวะที่บุษราคำ เรียนให้คุณหญิงหรือคุณใหญ่ท่านทราบว่าโป้งจะยอมรับหรือว่าปฏิเสธ นางปริมยกให้ลูกสาวตัดสินใจเองด้วย รู้ว่าเมื่อพบคุณใหญ่หรือคุณหญิงแล้ว ปัญญาคงปฏิเสธไม่ออกแน่ ค่ะ รับคำเสียงอ่อยก่อนแยกไป ปริมว่าโป้งจะตอบรับหรือว่าปฏิเสธ นางปรางถามน้องสาว เมื่อร่างของหลานสาวรับไปแล้ว เช่นว่าถึงจะคิดปฏิเสธ แต่พอพบคุณใหญ่กับคุณหญิงเข้า ก็คงต้องตอบรับ นางปริมพูดอย่างมั่นใจ เมื่อพี่สาวไม่พูดอะไรก็เป็นฝ่ายพูดต่อ ก็เหมือนเราสองคนนั่นแหละ ปฏิเสธออกซะเมื่อไหร่ เมื่อคุณใหญ่บอกว่าคุณหญิงท่านขอร้อง นางปรางพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เพราะวันนี้ต้องเรียนแต่เช้า ปัญญาจึงออกจากบ้านก่อนน้องชาย เดินก้มหน้าครุ่นคิดถึงเรื่องที่เธอจะต้องเข้าไปพบคุณหญิงชื่นหทัยตอนเลิกเรียนด้วยจิตใจที่ไม่ค่อยสบายนัก เนื่องจากมัวเดินคิดอะไรเพลิน เธอจึงไม่ได้ยินเสียงรถที่แล่นตามมา จนกระทั่งรถมาจอดข้างๆ และได้ยินเสียงเรียกจึงตื่นขึ้นจากความคิดคำหนึ่ง ปัญญา คนส่วนใหญ่ในซอยนี้ที่รู้จักชื่อเธอ ไม่ค่อยมีใครเรียกชื่อจริงของเธอ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไป เรียกกันแต่ว่าโป้ง ดังนั้น ปัญญาจึงมองไปยังทิศทางที่มาของเสียง พอเห็นว่าผู้ที่ชะโงกหน้ามาเรียกเธอเป็นใคร ก็ยกมือไหว้เขา พร้อมแอบนินทาอยู่ในใจ นึกว่าใครมาทำเสียงหล่อ เรียกปัญญา ที่แท้ก็คุณสีตาของนางงิวนั่นเอง จะไปไหน แสนสวงถามอย่างอารมณ์ดี หลังจากรับไหว้แล้ว นอกจากนี้ใบหน้าคมสันยังปรากฏรอยยิ้มจางๆ ถามไม่เห็นเข้าท่า แต่งตัวแบบนี้แถมยังถือหนังสือ แล้วจะไปไหน ค่อนอยู่ในใจ ส่วนปากตอบว่า ไปมหาวิทยาลัยค่ะ งั้นไปด้วยกันสิ เพราะฉันก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน บอกอย่างใจดี ขอบคุณค่ะ ดิฉัน ขึ้นมาเถอะ ไม่ต้องเกรงใจ แสนสวงพูดขัดขึ้น พลางเปิดประตูรถตอนหน้าให้ปัญญาขึ้นนั่งไปกับเขา ขอบคุณค่ะ ดิฉันนัดกับเพื่อนไว้ให้รอที่ปากซอย ปัญญาไม่ยอมรับความเอื้อเฟื้อของแสนสวง ทำให้รอยยิ้มเลือนไปจากใบหน้าของเขา งั้นก็ตามใจ เขาปิดประตูรถไว้ตามเดิม ปัญญารีบเดินไปอย่างรวดเร็ว พอใกล้ถึงป้ายรถประจำทาง เห็นเชิดชาย เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยยืนอยู่ ก็เดินเข้าไปหา เนื่องจากรู้ว่าแสนสวงจะต้องจับตามองดูเธออยู่ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ปัญญาคาดคิดไว้ แสนสวงขับรถผ่านไป โดยมองมายังเธอกับเชิดชายที่ยืนสนทนากันอยู่ นี่หรือเด็กดีของคุณแม่กับพี่ใหญ่ ตัวแค่นี้ ริอ่านมีแฟนแล้ว แบบนี้ไม่น่าจะเรียนได้ดีอย่างที่คุย แสนสวงตำหนิปัญญาอย่างขุ่นขวาง ทั้งบอกกับตนเองว่า หากเธอเป็นน้องสาวเขาจะต้องถูกเล่นงานแน่ ส่วนปัญญาพอเห็นรถของแสนสวงแล่นผ่านไปแล้วก็ถอนใจอย่างโล่งอก และพอดีรถประจำทางสายที่เธอจะไปมหาวิทยาลัยแล่นมาจอดที่ป้าย ก็เอ่ยขอตัวจากเชิดชาย พี่เชิด โป้งไปนะคะ ไปเถอะ เดี๋ยวจะสาย เช้านี้ปัญญามาถึงมหาวิทยาลัยช้ากว่าเพื่อนทุกคนในกลุ่ม ซึ่งเธอมีนันทิมา ชนิดา และสุชาวดี เยโป้ง เธอมัวไปไหนมายะ สุชาวดีถาม ก็อยู่บนรถเมล์มานะสิยะ เราไม่ได้มีรถยนต์นั่งอย่างคนอื่นนี่ ปัญญายื่นหน้าตอบ และมองกราดเพื่อนทุกคน เยแมวเขาว่าคุณเธอคนเดียวนะเยโป้ง เรากับนิดยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำ นันทิมาจัดแจงออกตัว สงสัยว่าจะต้องมีอะไรพิเศษสักอย่าง ถึงได้พากันมารอเรา ใช่ พวกเราเสียดายแทนตัวที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอาจารย์คนใหม่ เสียดายที่ปีนี้พวกเรายังไม่ได้เรียนกับอาจารย์ นันทิมาเป็นผู้ตอบ ปัญญาไม่ได้คิดไปถึงแสนสวง แต่ก็เยาะว่า อาจารย์ที่พวกตัวพูดถึงนี่คงจะเป็นอาจารย์หนุ่มละสิ ใช่แล้ว เป็นอาจารย์หนุ่มรูปหล่อเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ถึงจะสวมแว่นเพราะสายตาสั้น แต่ก็แลดูเท่เท่และภาคภูมิดีพิลึก ชนิดาเป็นผู้ตอบ คราวนี้ปัญญาคิดไปถึงแสนสวงสราวินทันที ชะเพิ่งกลับมาจากนอก สายตาสั้น พึมพำเบาๆ ใช่ ทำไมตัวเคยเห็นอาจารย์แล้วหรอ สุชาวดีถาม ไม่เคยเห็น ตอบเมินๆพลางมองที่นาฬิกาข้อมือ แล้วก็เตือนเพื่อนรักทั้งสามคน ใกล้เวลาเรียนแล้ว ไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ เลิกฝันถึงอาจารย์คนใหม่สักที เพราะเห็นว่าใกล้เวลาเรียนเข้า อย่างที่ปัญญาว่าเด็กสาวทั้งสามจึงต้องทำตาม และยุติเรื่องอาจารย์หนุ่มคนใหม่ไว้เพียงแค่นั้น วันนั้นพอเลิกเรียนแล้ว ปัญญาก็รีบขอตัวจากเพื่อนๆ รีบกลับ โดยบอกว่าจะต้องไปช่วยป้ากับแม่ บรรจุขนมใส่ถุง เพื่อไปส่งตามที่นัดไว้กับลูกค้า เมื่อเดินเข้ามาในซอย พอใกล้ถึงบ้านบุษราคำ ปัญญาก็เกรงว่าเมื่อเธอเข้าไปพบคุณหญิงกับคุณใหญ่ แล้วจะพบแสนสวงด้วย พบก็พบสิ เราไม่ได้ทำอะไรผิด นี่แค่ไม่ได้นั่งรถไปมหาวิทยาลัย รถเมล์ก็มีให้นั่ง ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งรถเบนซ์ราคาหลายล้าน ที่นางงิ้วเคยนั่ง ปัญญากดกริ่ง นายจวนก็รีบมาเปิดประตูเล็กให้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทั้งรายงานว่า คุณหญิงกับคุณใหญ่ ท่านกำลังรอคุณโป้งอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ สั่งให้ผมคอยมารอเปิดประตูให้ นายจรรายงาน แล้วก็เดินนำปัญญาไปพบผู้เป็นนาย ทองก้อนพาคุณโป้งเข้าไปพบคุณท่านทั้งสองด้วย จ้านะจร ทองก้อนรับคำ แล้วก็เชื้อเชิญปัญญา เชิญคุณโป้งในห้องนั่งเล่นค่ะ ท่านอยู่กันทั้งสองคนเหรอจ๊ะพี่ทองก้อน เลียบเคียงถาม ค่ะ ท่านอยู่กันทั้งสองคน จากนั้นทองก้อนก็เดินนำปัญญาไปยังห้องนั่งเล่น เมื่อปัญญาก้าวเข้าไป ก็พบคุณหญิงชื่นหทัยสนทนาอยู่กับลูกสาวคนโตของท่าน ตามที่นายจรและทองก้อนบอก ไม่ได้มีผู้อื่นอยู่ เข้ามาสิโป้ง คุณใหญ่เป็นผู้เรียก ปัญญาเดินเข้าไป แล้วก็ทรุดตัวลงกราบสุภาพสตรีทั้งสอง หลัง หลังจากวางหนังสือไว้กับพื้นแล้ว นั่งเสียข้างบนจะได้คุยกันได้สะดวก คุณหญิงคงบอกอย่างไม่ถือตัว ปัญญาจำต้องทำตาม ลุกขึ้นนั่งบนโซฟาราคาแพง วางหนังสือไว้บนตักและนั่งอย่างสมสำรวม โป้งคงรู้จักแม่แล้วสิ ที่ฉันให้คุณใหญ่ไปพบแม่ของโป้ง ประมุขของบ้านบุษราคำถาม ทราบแล้วเจ้าค่ะ แล้วโป้งตัดสินใจยังไง คุณใหญ่ช่วยคุณหญิงมารดาถาม จบบทที่ห้า